สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ วันนี้ผมพาทุกท่านได้มาเยี่ยมชมวัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีความโดดเด่น มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นพุทธศิลป์ที่ผสมผสานเป็นศิลปะร่วมสมัยนะครับ อยู่ในวัดแห่งนี้ วัดแห่งนี้คือวัดถ้ำผาเกิ้ง ซึ่งอยู่ที่อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดินทางมาได้สะดวกมากจากตัวเมืองเป็นถนนสี่เลน แล้วก็พอมาถึงตรงแยกที่จะเลี้ยวเข้ามาอำเภอภูเวียง เป็นอุทยานไดโนเสาร์นะครับ ก็เข้ามาทางนั้นเลยเลี้ยวขวาเข้ามาไม่ไกลนะครับพอมาถึงตรงนี้ วัดแห่งนี้จะตั้งอยู่บนเนินเขาชื่อว่าวัดถ้ำผาเกิ้ง ก็จะมี พญานาคราชนะครับ ซึ่งท่านหลวงพ่อเจ้าวาดหรือพระอาจารย์เจ้าวาดพระอาจารย์สุบรรณนะท่านได้ปั้นขึ้นมา เพื่อ เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าตรงเนี้ย ก็คือ เป็นพญานาคที่ปรากฏในนิมิตของท่าน และก็ตรงนี้เองก็ยังเป็นวังของพญานาคนะครับ ซึ่งพญานาคราชก็ปกปักรักษาพื้นป่าแห่งนี้อยู่นะครับ นั้นวัดถ้ำผาเกิ้ง จึงเป็นวัดที่มีพุทธศิลป์ที่ มีความโดดเด่นอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1. พระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระพุทธรูปเนี้ยชื่อว่าพระพุทธสัมฤทธิพรนะครับ ขนาดใหญ่แล้วทีเดียวนะด้านในองค์พระฐานพระนั้นจะเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ทั้งหมด 3 ชั้น แล้วก็ อีก ตรงข้ามกันฝั่งโน้นก็จะเป็นเบบี้บุดดานะครับ ซึ่งอยู่บนเนินเขา ท่านได้จำลองมาจาก ลุมพินีวันประเทศเนปาลซึ่งเป็นดินแดนประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้าพระพุทธรูปตรงเนี้ยที่ผมยืนอยู่นี่ก็จะเป็นต้นเสาพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับ ซึ่งจำลองมาด้านบนนั้นจะเป็นสิงโตสีตัวหันหลังชนกัน และก็มีพญานาคปกป้องคุ้มครองแผ่พังพานนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นพญานาคอยู่นี่ก็จะมีอยู่หลายตระกูลด้วยกัน วันนี้นะครับ พวกเราจึงนำพาท่านผู้ชมได้มาเยี่ยมชมวัดถ้ำผาเกิ้ง ซึ่งเป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ พุทธศาสนิกชนชาวไทยควรที่จะได้มาทำบุญมากราบมาไหว้ และก็ได้มาท่องเที่ยวเชิงศาสนากันนะครับ เส้นทางการท่องเที่ยวทางศาสนาในจังหวัดขอนแก่น เป็นเส้นทางที่สะดวกสบายนะครับ วันนี้ก็เลยนำพาท่านผู้ชมได้มาเยี่ยมชมวัดถ้ำผาเกิ้งแห่งนี้เพื่อให้เรานั้นได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยือนมาทำบุญกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่าน ซึ่งตอนนี้ท่านก็ยังอยู่นะครับและก็ยังดำเนินการก่อสร้างไปเรื่อยๆ ก็ ในเส้นทางการเดินทางมาที่นี่ก็สะดวกสบาย มีรีสอร์ทมีภัตตาคารมีที่พักที่อาศัยมีร้านอาหารไว้คอยบริการ และเมื่อมาถึงวัดนี้ก็ยังมีห้องน้ำนะครับที่สะอาดไว้คอยต้อนรับ ก็หวังว่า คงจะเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวอีกเส้นหนึ่งที่พวกเราจะต้องเดินทางมาให้ได้ และเมื่อมาแล้วรับรองว่าจะไม่ผิดหวัง นะครับ มาแล้วได้บุญได้ความสุขใจ ได้ความปลาบปลื้มได้เจริญหูได้เจริญตา ได้เจริญศรัทธาต่อไป ก็ขอเชิญชวนนะครับ มาสักการะที่วัดถ้ำผาเกิ้งแล้วท่านจะไม่ผิดหวัง สวัสดีครับ